รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกี่ยวกับการเลื่อนปฏิทินการสอบคัดเลือกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับ จากการที่กคศ.ได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งในพื้นที่ทั่วไปและเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต่อเนื่องมาจากการประชุมกคศ.ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีมติให้คณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจารณาแนวทางและวิธีการประเมินความเหมาะสมเบื้องต้น โดยการตรวจสอบคุณสมบัติ ประวัติ ผลงาน ประสบการณ์สำหรับการคัดเลือกในกลุ่มประสบการณ์ ประกอบกับสพท.ได้ขอให้กรรมการสรรหาพิจารณากำหนดการคัดเลือกใหม่ เนื่องจากมีผู้มีคุณสมบัติในการเข้ารับการคัดเลือกที่ต้องดำเนินการสอบแข่งขันครูผู้ช่วยด้วย ที่ประชุมจึงเห็นชอบให้มีการกำหนดปฏิทินการคัดเลือกใหม่ดังนี้ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศรับสมัคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รับสมัครโดยตรงณสำนักงานกคศ.วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกภาคกและภาคข วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบภาคกและภาคข วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านภาคกและภาคขสำหรับกลุ่มทั่วไป กลุ่มประสบการณ์ให้ส่งเอกสารเพื่อใช้ประกอบการแสดงวิสัยทัศน์ วันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มประสบการณ์แสดงวิสัยทัศน์ วันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเมินประวัติ ผลงาน วิสัยทัศน์กลุ่มทั่วไป วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเมินสมรรถนะทางการบริหาร วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป ประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งทั้งสองกลุ่ม วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า การเลื่อนปฏิทินการสอบเนื่องจากมีผู้ที่จะเข้ารับการคัดเลือกบางส่วน มีภารกิจที่จะต้องดำเนินการโดยเฉพาะการสอบแข่งขันตำแหน่งครูผู้ช่วย ทำให้มีเวลาเตรียมตัวน้อย จึงได้เสนอขอความช่วยเหลือ ดูแลแก้ปัญหา โดยขอเลื่อนการสอบออกไปเพื่อให้มีโอกาสเท่าเทียมกับผู้อื่นมากขึ้น